เรามาต่อนะคะด้วยลูกหมากแหลกนะคะของมิตซูกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้เป็น Mitsu Champ Two กันนะคะ Champ Two เขาก็จะแยกออกจาก Champ Three Champ One นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ความแตกต่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นสินค้าเกรด B นะคะ สินค้าเกรด A ก็มีแต่เดี๋ยวเรารีวิวแยกนะคะ ถ้าถ้าเป็นสินค้าเกรด A เขาจะไม่มีตรงนี้มานะคะ จะไม่มี ลักษณะเป็นเหมือนแหวนนะคะ แหวนตัวนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาวัดดูค่ะ เกลียว เกลียวตรงลูกหมาก วัดได้ สิบสี่ มิลนะคะ เวอร์เนียวัดนะคะ ค่าจะได้ตรงกัน ค่าจะได้ไม่เพี้ยนนะคะ เวลาที่เรา จะสั่งสินค้านะคะ วัดจากตัวอย่างก่อน สิบสอง มิลนะคะสำหรับแกน แกนลูกหมาก ลูกหมากแหลกของเรานะคะ ความยาว ความยาวเดี๋ยวเรามาดูความยาวกันนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เซนนะคะ ยี่สิบเก้า เซนติเมตรนะคะ จาก จากหัวจดท้ายนะคะ ยี่สิบเก้า เซนติเมตร แล้วก็ ตรงนี้นะคะ บาร์ ตรงนี้จะเป็นสี่นะคะ เขาจะมีสี่ สี่ เอ่อ เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นบาร์สี่ ถ้าเป็น แชมป์สามเขาจะเป็นหกนะคะ หกเหลี่ยม อันนี้จะเป็นสี่ ก็จะต่างกันอยู่แล้วนะคะ สามสิบสอง มิล เท่ากันนะคะ เท่ากันหมดเลย ตามนี้นะคะ ซึ่งสามรุ่นนี้เขาก็จะแบบ Champ One Champ Two Champ Three นี่เขาก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ ลักษณะ ลักษณะกายภาพก็ไม่เหมือนกัน ถ้าเราไม่ชัวร์นะคะ ถ้าแต่ให้ดีต้องถอดนะคะ ถอดมาเทียบดีกว่า ชัวร์ๆรถเก่าอย่างนี้นะคะ อาจจะแปลงมา